หลังจากที่เราได้ศึกษาเนื้อหาในหัวข้อบางส่วนในบทเรียนที่ 1 ไปแล้วนะคะ ทั้งการเลือกใช้วิดีโอ การสร้างวิดีโอ รูปแบบของไฟล์วิดีโอ คลิปนี้นะคะ เรามาศึกษากันต่อในส่วนของรูปแบบของไฟล์ภาพ และรูปแบบของไฟล์เสียง เพื่อที่จะเลือกใช้ให้เหมาะกับการสร้างวิดีโอค่ะ 1.4 รูปแบบของไฟล์ภาพ BMP หรือ Bitmap ไฟล์ภาพประเภทที่เก็บจุดของภาพแบบจุดต่อจุดตรงๆ เรียกว่าไฟล์แบบ Bitmap ไฟล์ประเภทนี้นะคะจะมีขนาดใหญ่ แต่สามารถเก็บรายละเอียดของภาพได้อย่างสมบูรณ์ แต่เนื่องจากการเก็บแบบ Bitmap ใช้เนื้อที่ในการเก็บจำนวนมาก จึงได้มีการคิดค้นวิธีการเก็บภาพให้มีขนาดเล็กลง โดยยังคงสามารถเก็บภาพได้เช่นเดิมขึ้นมาหลายวิธีการ เช่น JPEG และ GIF JPEG หรือ Joint Graphics Expert Group เป็นการเก็บไฟล์ภาพแบบที่บีบอัด สามารถทำภาพให้มีขนาดของไฟล์ภาพเล็กกว่าแบบ Bitmap หลายสิบเท่า แต่เหมาะจะใช้กับภาพที่ถ่ายจากธรรมชาติเท่านั้น ไม่เหมาะกับการเก็บภาพเสมือนจริง GIF หรือ Graphics Interchange Format เป็นวิธีการเก็บไฟล์ภาพแบบที่บีบอัดคล้ายกับ JPEG โดยทั่วไปแล้วไม่สามารถเก็บภาพที่ถ่ายจากธรรมชาติได้ มีขนาดเล็กเท่ากับแบบ JPEG แต่สามารถเก็บภาพที่ไม่ใช่ภาพถ่ายจากธรรมชาติ เช่นภาพการ์ตูนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ GIF ยังสามารถเก็บภาพไว้ได้หลาย ๆ ภาพในไฟล์เดียว จึงถูกนำไปใช้สร้างภาพเคลื่อนไหวง่าย ๆ เช่นในอินเทอร์เน็ตค่ะ TIFF หรือ Tagged Image File Format คือการเก็บไฟล์ภาพในลักษณะเดียวกับไฟล์แบบ Bitmap แต่ในไฟล์มี Tagged File ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยโปรแกรมควบคุมการแสดงภาพ เช่นการแสดงหรือไม่แสดงภาพบางส่วนได้ ภาพที่เก็บไว้ในลักษณะของ TIFF จึงมีความพิเศษกว่าการเก็บแบบอื่นที่กล่าวมา นอกจากนี้ยังมีไฟล์ภาพแบบต่างๆ อีกหลายแบบ โดยแต่ละแบบจะมีจุดเด่นแตกต่างกันไป มักนิยมใช้ในงานกราฟิกการพิมพ์ 1.5 รูปแบบของไฟล์เสียง ไฟล์เสียงที่ใช้กับคอมพิวเตอร์มีอยู่ด้วยกันหลายประเภท ซึ่งแต่ละประเภทเหมาะกับงานที่ต่างกัน รายละเอียดของไฟล์เสียงแต่ละประเภทมีดังนี้ค่ะ 1. .wav หรือ Wave เป็นไฟล์เสียงมาตรฐานที่ใช้กับวินโดว์ มีคุณสมบัติที่สำคัญ คือไฟล์เสียงมีขนาดใหญ่ ครอบคลุมความถี่เสียงได้ทั้งหมด ทำให้คุณภาพเสียงดี สามารถกำหนดคุณภาพเสียงได้หลากหลาย เช่น เสียงโมโน หรือเสียงสเตอริโอ 2. .cda หรือ CD Audio เป็นไฟล์เสียงดิจิทัลที่มีรูปแบบเหมือนกับไฟล์เวฟ ให้คุณภาพเสียงดีที่เป็นธรรมชาติ โดยทั่วไปเรียกซีดีเพลง เมื่อนำมาใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมสำหรับเล่นซีดี จะมองเห็นข้อมูลเสียงในรูปแบบของแทร็กเสียง หรือ Audio Track ถ้าต้องการก๊อปปี้หรือนำไฟล์ประเภทนี้มาใช้งานกับโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ จะต้องแปลงให้เป็นไฟล์ .wav เสียก่อน 3. .mp3 หรือ MP3 เป็นไฟล์เสียงที่มีพื้นฐานมาจากไฟล์เวฟ แต่มีขนาดเล็กกว่าประมาณ 8-10 เท่า เนื่องจากข้อมูลในไฟล์ถูกบีบอัดให้เล็กลง แต่ยังคงคุณภาพไว้ใกล้เคียงกับต้นฉบับ ไฟล์ MP3 ได้รับความนิยมมากสำหรับการบันทึกเพลง ไฟล์ประเภทนี้ความยาวประมาณ 4 นาที มีขนาดไฟล์ 5 MB สามารถก๊อปปี้เก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ได้ เหมือนไฟล์ข้อมูลปกติทั่วไป แต่การสร้างและการแก้ไขไฟล์ค่อนข้างซับซ้อน คือต้องบันทึกไฟล์เสียงให้เป็น .wav จากนั้นจึงบีบอัดให้กลายเป็น .mp3 4. .wma หรือ Windows Media Audio เป็นไฟล์เสียงดิจิทัลรูปแบบใหม่กว่า .mp3 มีการบีบอัดดีกว่า ทำให้ไฟล์มีขนาดเล็กกว่า ซึ่งคุณสมบัติทั่วไปเหมือนกับ .mp3 เมื่อก่อนการเล่นไฟล์ประเภทนี้ต้องเล่นผ่านโปรแกรม Windows Media Player เท่านั้น แต่ปัจจุบันนะคะ มีโปรแกรมหลากหลายโปรแกรมที่สามารถเล่นไฟล์นี้ได้ 5. .ra หรือ Real Audio เป็นไฟล์เสียงที่มีพื้นฐานมาจากไฟล์ .wav แต่ถูกบีบอัดให้เล็กลงด้วยเทคโนโลยีเฉพาะ ใช้การรับส่งข้อมูลเสียงทางอินเทอร์เน็ตเป็นหลัก และต้องใช้กับโปรแกรม Real Player เท่านั้น 6. .midi หรือ Musical Instrument Digital Interface เป็นไฟล์เสียงที่มีขนาดเล็กมาก แก้ไขได้ง่าย แต่ไม่สามารถบันทึกเสียงร้องได้ นิยมใช้กับการเก็บข้อมูลที่เป็นเสียงดนตรี โดยจะบรรจุข้อมูลของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ทำให้เกิดเสียงดนตรี เมื่อเล่นไฟล์ .midi จะเป็นการสั่งให้อุปกรณ์นั้นๆ มีเสียงดนตรีออกมา เมื่อนำเสียงเหล่านั้นมาร้อยเรียงกันก็จะกลายเป็นท่วงทำนองดนตรี หรือเสียงเพลง ซึ่งคอมพิวเตอร์สามารถเล่นไฟล์ .midi ได้ โดยใช้โปรแกรมประเภท MIDI Player 7. .aiff หรือ Audio Interchange File Format เป็นไฟล์เสียงที่ไม่สามารถบีบอัดข้อมูลได้ ไฟล์จึงมีขนาดใหญ่ นิยมใช้กันมากในเครื่องคอมพิวเตอร์แมค 8. .ogg หรือ Ogg Vorbis เป็นการบีบอัดไฟล์เพลงให้เล็กลงแบบใหม่ ทำให้ไฟล์ที่ได้มีขนาดเล็กกว่า .mp3 แต่ให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถเข้ารหัสเสียงได้หลายแบบทั้งโมโนและสเตอริโอ 9. AAC หรือ Advanced Audio Coding เป็นไฟล์ที่พัฒนามาจากมาตรฐาน MPEG 2 จึงทำให้ไฟล์มีขนาดเล็ก และมีคุณภาพสูงกว่าไฟล์ .mp3 ค่ะ 10. .m4a หรือ MPEG 4 Audio เป็นไฟล์เพลงที่มีความสามารถในการบีบอัดได้หลายขนาด รองรับการเก็บชื่อเพลง และชื่ออัลบั้ม เป็นไฟล์ที่ผลิตโดยบริษัท Apple ซึ่งต้องเปิดใช้งานกับโปรแกรม iTunes ไฟล์ชนิดนี้มีคุณสมบัติเหมือนกับ MPEG 4 ค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทที่ 1 ในเรื่ององค์ประกอบของการตัดต่อวิดีโอ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ศึกษาเกี่ยวกับองค์ประกอบของการตัดต่อวิดีโอแล้ว อย่าลืมลองนำไปใช้กับชิ้นงานกันดูนะคะ และอย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ